สวัสดีครับผมวิววิรชิตผจกตัวตึงเรื่องฟอร์ดถ้าเรื่องฟอร์ดต้องวิววิรชิตเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ไม่ได้นำตัวเอเวอเรสต์นะครับ เอเวอเรสต์นะครับซึ่งลูกค้าเนี่ยเป็น เอฟ ซี จากทางบ้านออกรถไปแล้วแต่ยังแต่งไม่สุดกลับมาแต่งกับผมใหม่ด้วยความเชื่อมั่นนะครับผมก็จัดเต็มเลยเป็นทรงดูไบหรือเป็นทรงสุลต่านนั่นเองนะครับความพิเศษของเขาก็คือเกี่ยวเรื่องของทั้งชุดแต่งเบรกท่อจัดเต็มกันเลยไม่ต้องเสียเวลาไปชมกันเลยดีกว่านะครับ
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my from my roots and the truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean and O D, life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my from my roots and the truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my from my roots and the truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean and O D, life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my from my roots and the truth bleeds right back in the arm. No scar, but I
ชมกันเลยดีกว่านะครับที่ลูกค้าเห็นอยู่ก็คือเป็นตัวชุดแต่ง Victor นะครับผมวิวก็เลยเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยเกี่ยวเรื่องตัวตัวกระจังนะครับคือเป็นตัวกระจังของตัว Victor ทำเป็นสีดำเงานะครับผมคุณสมบัติพิเศษของเขาคือสำหรับรุ่นนี้เนี่ยลูกค้าอยากได้เป็นตัวไฟ แอล อี ดี สีขาวก็จัดให้เลยนะครับผมสามารถเลือกสีได้นะครับว่าจะเป็นสีดำเงาหรือจะเป็นสีดำด้านก็จัดให้เลยนะครับยี่ห้อจะอยู่ตรงฝั่งนี้นะครับผมก็คือเป็นยี่ห้อของตัว Victor นะครับผมแล้วก็ตัวดีไซน์ด้านหน้าของตัวกระจังเนี่ยคือให้มันดูมีช่องว่างนะครับแล้วก็ป้องกันเกี่ยวเรื่องของสิ่งแปลกปลอมเนี่ยเข้าไปที่ด้านหน้าเครื่องของตัวรถด้วยนะครับผมตัด skill กับตัวสีเนี่ยก็คือเป็นสีดำเงากับตัวสีดำด้านนะครับผมมันก็ดูสปอร์ตก็ดูโหดด้วยนะผมว่าตัวกระจังหน้าเนี่ยดูโหดๆมากเลยสำหรับตัวเอเวอเรสต์นะครับผมทีนี้มาดูด้านข้างกันดีกว่านะครับสำหรับตัวด้านข้างเนี่ยผมอยากให้ลูกค้าดูเกี่ยวเรื่องของตัวชุดแต่งนะครับสังเกตดีๆนะครับตัวสีเนี่ยเป็นสีสั่งทำพิเศษเลยนะครับเพราะปกติจะไม่ใช่เฉดนี้แน่นอนนะครับก็คือเป็นสีดำเงานะครับตัดกับสีดำด้านแถมตรงคิ้วไฟตัดหมอกเนี่ยผมทำเป็นสีแบบกาไฟด้วยอีกอย่างหนึ่งที่พิเศษก็คือสีตรงกลางตัวรถนะครับ สีกลางตัวรถเนี่ยผมทำเป็นสีเทาแบบเทาแรปเตอร์เลยแล้วก็ตัวอักษรคำว่า Victor มีให้มันดูสปอร์ตมากๆครับแล้วก็ดูมีมิติด้วยสำหรับตัวเอเวอเรสต์รุ่นนี้เป็นเอเวอเรสต์รุ่นไทเทเนียมนะครับผมอ่าสีขาวมุกสวยมากๆนะครับผมเครื่องยนต์อยู่ที่ สองพัน นะครับถือว่าเครื่องยนต์ที่ตอบโจทย์มากๆก็เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วประหยัดน้ำมันมากๆฟังก์ชันโหมดในการขับขี่มีเยอะมากๆเลยกล้องสามร้อยหกสิบองศาเบรกอัตโนมัติหน้าหลังนะครับ ตัว lane keeping ก็มีให้ทั้งหมดเลยสังเกตดูด้านบนนะครับเซ็นเซอร์อยู่ตรงกลางกระจกของตัวรถพอดีนะครับมาดู ความลับในซุ้มล้อดีกว่า ตัวนี้อยากแนะนำมากเลยเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องของตัวล้อเนี่ยจะเป็นตัวล้อขนาดขอบยี่สิบ เกรดของตัวล้อเนี่ยเป็นแบบ performing นะครับจริงๆมีให้เลือกหลายยี่ห้อเลยแต่ลูกค้าเลือกไปยี่ห้อนี้แล้วก็ทำเป็นสีดำเงานะครับอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยอยากให้ลูกค้าเข้ามาดูใกล้ๆนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตัวเบรก ตัวเบรกเนี่ยเป็นเบรกขนาด ยี่สิบเอ็ด แซด นะครับ ปกติที่เราเห็นกันอยู่จะเป็นขนาด ยี่สิบ แซด นะครับผม หก pot ด้วยกันนะครับ จานเป็น high carbon นะครับ ขนาด สี่หนึ่งห้า นะครับผม ด้วยตัวจานที่ดูใหญ่มากๆเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องของตัวจาน เกี่ยวกับเรื่องของตัวเบรกเนี่ยถือว่า ครอบคลุมมากๆนะครับ ขึ้นชื่อเรื่องเบรกอยู่แล้ว เพราะเบรกพวกนี้เป็นเบรก custom ที่อยู่ในรถของตัวสปอร์ต Panamera อยู่แล้วนะครับผมถือว่าจัดเต็มมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้สามารถเลือกสีได้นะครับ ว่าจะเป็นสีไหนนะครับ สอบถามมาทางวิวได้เลยทำไมถึงเลือกเบรกเป็นเบรกยี่ห้อนี้ล่ะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยหนึ่งเลย เกี่ยวกับเรื่องของความเร็วสูงนะครับสองสามเกี่ยวกับเรื่องของตัวระยะในการเบรกทำให้เบรกมั่นใจลื่นหนึบมากๆเลยนะครับผมพูดง่ายๆคือไม่ต้องมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระยะการเบรกเลยที่จริงดีกว่าเบรกเดิมไหมผมว่ามาตรฐานในการเบรกเนี่ยมันจะมีมาตรฐานของเขาอยู่ แต่ถ้าสมมติเราขับใช้ความเร็วที่มันเกินมาตรฐานไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเบรกพวกนี้สามารถช่วยท่านได้เลย อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องของตัวช่วงล่าง เพราะช่วงล่างเนี่ยวิวจัดใหม่นะครับก็คือเป็นโหลดลงนะครับสองนิ้วนะครับหน้าสองหลังสองนิ้วทรงมันเลยดูสวยแบบนี้เดี๋ยวผมพาไปดูโช้คด้านในกันดีกว่ารอแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมสตาร์ทแล้วก็ไปดูโช้คด้านในกันนะครับซึ่งตัวโช้คด้านในเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีให้เลือกมีให้เลือกหลายแบบเลยนะครับผมอยู่ที่รุ่นของลูกค้าเลยนะครับซึ่งรุ่นตัวเนี้ยนะครับมันจะเป็นรุ่น Queen Series นะครับผมปรับได้ สิบแปด ระดับ ส่วนตัวปีกนกเนี่ยจะเป็นตัวปีกนก ปรับองศานะครับซึ่งเป็นเซตที่จะต้องมาพร้อมกันอยู่แล้วมันจะนิ่มนวลมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับผม แล้วก็ รุ่น Everest Titanium เนี่ยที่ผมอยากแนะนำอีกอย่างหนึ่งเป็นจุดเด่นๆก็คือเกี่ยวกับเรื่องของตัวแจ้งเตือนจุดอับตัวเซ็นเซอร์มีให้รอบคันเลยพูดง่ายๆเลยคือจุดเซ็นเซอร์ด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยถือว่าแม่นยำมากๆเสถียรด้วยนะครับผมมีระบบเกี่ยวกับเรื่องของรองรับการขับขี่ระบบช่วงล่างนะครับความปลอดภัยสูงมากๆเลยนะครับผมเป็น smart keyless ทั้งหมดกุญแจเป็นแบบว่ารีโมทนะครับผมสามารถลงแอปพลิเคชันผ่านโทรศัพท์มือถือได้ด้วยเยี่ยมมากๆนะครับผมสำหรับด้านหลังอ่าสำหรับด้านหลังเนี่ยตัวชุดโช้คหลังจะเป็นอีกชุดหนึ่งซึ่งจะเป็นระแบบ ระบบ sub tank นะครับซึ่งถ้าเรียกกันจริงๆก็คือเป็น Profender รุ่น Piggyback นะครับผมเป็น sub tank ซึ่งโช้คพวกนี้มันจะทำให้ช่วงล่างในการขับขี่นิ่มนวลมากๆเลยไม่ว่าลูกค้าจะบรรทุกหนักหรือใช้ความเร็วขนาดไหนนะมันทำให้การขับขี่ของเรา smooth มากๆยิ่งเป็นรอยต่อหรือเป็นขอบ หัวสะพานเลยพวกนี้ใช้ความเร็วถือว่านิ่มมากๆเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งผมอยากให้มาดูเกี่ยวกับเรื่องตัวปั๊มด้านหลังนะครับปั๊มด้านหลังความพิเศษของเขาเนี่ยขนาดจานครับเนี่ยนะครับเป็น high carbon เนี่ยแต่สเปคจานจะอยู่ที่ สี่หนึ่งศูนย์ ดูใหญ่มากๆเหมือนกันซึ่งถ้าเป็นปั๊มขนาด ยี่สิบ แซด เนี่ยจานหลังจะเป็นที่ สามแปดศูนย์ นะครับผมแล้วก็เพิ่มตัวปั๊มเนี่ยก็คือจากปกติแล้วเนี่ยปั๊มจะมีแค่ตัวเดียวใช่ไหมครับแต่พอเป็นตัวเอเวอเรสต์เนี่ยที่เป็นเบรกที่มีระบบเบรกเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีปั๊มไฟฟ้ามาให้นะครับผมและตัวปั๊มเนี่ยจะเป็นปั๊มขนาดสี่ pot ด้วยกันเบรกมั่นใจอยู่แล้วครับพูดง่ายๆคือเป็นเบรกซิ่งเลยนะครับผมมาดูด้านหลังกันดีกว่านะครับสำหรับด้านหลังที่วิวติดตั้งเพิ่มเติมไปก็คือเป็นเสียงท่อที่ลูกค้าได้ยินเป็นเมื่อกี้เนี่ยคือก็คือเป็นตัวปลายคาร์บอนนะครับตัวท่อทั้งเส้นเนี่ยเป็นท่อสแตนเลสนะครับผม เรียกได้ว่าดูหรูมากๆ แล้วก็ตัว ถามว่าแรงม้าเพิ่มขึ้นไหมเพิ่มขึ้นอยู่แล้วครับ อย่างน้อยต้องมี ห้าหก ตัวอยู่แล้วนะครับนะครับ เท่าที่ผมได้ลองทดสอบแล้วก็ลองขับกับลูกค้าดูนะครับ แล้วก็นั่งไปพร้อมๆกับลูกค้าด้วย ชุดแต่งด้านหลัง Victor เนี่ยก็จะตัด skill สีเหมือนกันนะครับ เป็น สาม เฉดสีด้วยกันก็คือดำเงาดำด้าน สีกาไฟ แล้วก็สีเทาแรปเตอร์ของเรานั่นเองสี่สีอ่าแล้วก็ตัวท่อหลอกสามารถเลือกเลือกได้นะครับ ว่าจะเป็นตัวทรงเลขแปดหรือเป็นแบบสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับ เซ็นเซอร์ก็จะมีด้านหน้า หก จุดหลัง หก จุดนะครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมสำหรับการแต่งทรงสุลต่านคันนี้ผมบอกเลยนะว่า การแต่งรถพวกนี้ต้องได้รับมาตรฐานจากเซลล์นะครับ แล้วก็ sub หรือ contract ที่เราดีลเท่านั้นนะครับเพราะเกี่ยวเรื่องของความปลอดภัยอยู่แล้วนะครับผมอีกอย่างหนึ่งพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของตัวโปรโมชั่นด้วยอ่ะแล้วก็สำหรับตัวโปรโมชั่นของตัวเอเวอเรสต์นะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวเอเวอเรสต์เนี่ย รูปลักษณะของเขาหรือขนาด body เท่ากันหมดเลยแตกต่างกันเกี่ยวกับเรื่องของฟังก์ชันด้านในเท่านั้นเองนะครับผมโปรโมชั่นมีตั้งแต่ดาวน์ขั้นต่ำนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน หรือต้องการดอกเบี้ยพิเศษก็สอบถามวิวได้เลย คลิปนี้เป็นประโยชน์มากๆสำหรับลูกค้าที่สนใจที่จะหาข้อมูลเรื่องแต่งเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของฟังก์ชันรถต่างๆ ทัก inbox ถามวิวได้เลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจนะครับแล้วมาคอยติดตามกันว่าวิวจะมารีวิวรถรุ่นอะไรต่อไป วันนี้วิวลาไปก่อนสวัสดีครับ